เสือกอันนี้สิเฮ็ดเป็นบ่อนโต่งน้ำก่อน อ่อมแลนนะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของปีที่สิได้กินอ่อมแลน เพิ่นบ่ทัน มันจะบ่คิดบ่ว่ามันสิตกลงฮะ มาตกใจ
Cliché เอ๊ะ เลย
สิเอามาเฮ็ดอันนี้ เอามาเฮ็ดบ่อนโต่งน้ำนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่บ่เขินมันสิแจ้งกว่า มันบ่
อืม
แจ้งบ่
อืม
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องทั้งภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไหมบัดนี้ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องยามเช้าเบิดสุขุสุขคน มื้อนี้ก็หลังจากเฮาไถ ฮุดหน้าแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เช้ามื้อนี้ก็ไปซื้อปุ๋ยมาสิหว่านใส่กานี่แหละนี่เพราะว่า มันบ่มีฝุ่นปานใดพี่น้องก็สิจำเป็นต้องสิได้หว่านปุ๋ยใส่นะเนาะหว่านปุ๋ยใส่ให้หน้าตะกร้านี่ก่อน แล้วก็สิมา เฮ็ดบ่อนโต้งน้ำแล้วก็ ตอนนี้บ่ทันได้หว่านปุ๋ยซ้ำเนาะก็สิกินข้าวก่อนพี่น้องแบกปุ๋ยมาแต่บ้านย่างมาเมื่อยๆเมื่อยหลายมื้อนี้แบกปุ๋ยมาแต่บ้านพุ่นแหละเก็บเบิดบ้านนี่ก็บ่หลายปุ๋ย10ปลายโลพี่น้องว่าสิใส่ให้หน้าตะกร้านี่2ไร่ พอดีไทยแล้วเมื่อวานนี่ น้องเกี้ยงบ่จักเฮ็ดกินแล้วหรือยังน่ะยังบ่ฮู้คือกัน ไว้ย่างเด้อลูกเอ้ย สิล่มเด้อ ก้านี่ก็สิลองใส่ปุ๋ยลองเบิ่งก่อน ปุ๋ยน่ะถ้าเราซื้อเป็นกระสอบน่ะมันโคตรแพงเลยเด้อปุ๋ยน่ะ มันแพงอีหลีปุ๋ย กระสอบหนึ่งมันถูกอยู่ 640,000 กีบนะแต่ว่ามันก็ แตกต่างกันแต่ละกระสอบเนาะถ้าเป็น1688นะ640,000 640,000 กีบนะก็ เป็น บาทนะก็จะพันกว่า ถือว่าแพงสำหรับเฮา ฝนตกอยู่พี่น้องคืนนี้ตกบ่แห้ง ก็ผู้สาวแม่เฒ่าเพิ่นก็งามเด้เพิ่นใส่ปุ๋ย จักหน่อยกินข้าวแล้วจังไปบ้านปุ๋ยเอามือกล้องสิลงบาดนี้ เอาอย่านะ มือกล้องสิลง เอ้ปุ๋ยเฮาซื้อมา10 โล10 ปลายโล เอาเสือกอันนี้สิเฮ็ดเป็นบ่อนโต้งน้ำก่อน ว่าสิโต้งน้ำ บ่มีน้ำอันนี้ใส่เพราะว่าถ้ายามฝนเนี่ยเราต้องโต้งน้ำใส่ ไม่เฮ็ดอันนี้บ่ครับ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดบ่อนโต้งน้ำก่อน โอ้ นี่จัก เมนูหยังมื้อนี้ ได้อาหารป่าพี่น้องมื้อนี้ อ้อมแลนนะ ไป ป่าพี่กองเห็นบ่ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของปีที่สิได้กินอ่อมแลน ปกตินะบ่เคยได้กินนะเพราะว่าบ้านเฮามันหายากมันบ่มีแหละพี่น้องถอยออกอีกบ่แม่นจำหน้ากันบ่นี่ <laughs> บ้านเฮามันหายากเด้ เนาะมันหายากแลน เพราะว่าจะเป็นกระหอกกระแตก็หายากมันบ่คือแต่ก่อนย้อนไปก็ประมาณ10กว่าปีขึ้นหลังนี่บ้านเฮาสิพอได้กินอยู่ตัวแลนแล้วก็กระหอกกระแตแต่ว่า เดี๋ยวนี้นะมันมีเครื่องมือทันสมัยแหละมันหลายคนหาแล้วมันก็สูญพันธุ์ยังบ่หลายพี่น้องแต่ขนาดปูปลานี่เขาเจ้าใส่แต่ว่าของทันสมัยหานี่ยังหายากเลยบ้านเฮาเนาะเฮาใส่แหใส่หมองนี่ยังหายากแหละพี่น้องเอ้ยอันพวกที่เขาเจ้าใส่เครื่องมือทันสมัยหั่นน่ะว่าไปพอได้กินอยู่เนาะวีซ่าเพิ่นน่ะเพราะว่าวีซ่าทันสมัยเพิ่นใส่เนาะแต่ว่ามันสูญพันธุ์ก่อนพี่น้องเฮ็ดแนวนั้นบ่เหลือ นี่สิมาเฮ็ดบ่อนส่งน้ำก่อนพี่น้องแล้วสิกินข้าวเช้า ลืมบอกพี่น้องนี่ อ้อมใส่แลนจะใส่บ่หมดบ่อันนี้เอาเมื่อมื้อแลงอยู่เฮือนบ่ อันนี้ก็คือผักอันนี้ผักไส้เนาะผักไส้ทางบ้านเฮา แต่ว่าทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นน่าจะเอิ้นว่า มะละเนาะหรือว่าใบมะละยอดมะละมัน แล้วก็ มี มักแพงเนาะบ้านเฮามักแพงแต่ว่าพี่น้องฝั่งไทยบ่เอิ้นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหมากหยังนะ เนาะอันนี้ก็คือมะเขือน่าจะเอิ้นคือกัน มี3แนวนี่บ่ใส่ อ้อมแลนโอ้กินหอมๆอยู่ Yes โอ้ยบ่ทันสุกเนาะโอ้ ว่าสิซีมลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวถ้ากินข้าวบาดเดียว มีโตเอาเมื่อยบ่ นี่กินบ่หมดนี่จงไว้เพราะว่า มันหายากอันนี้เอาเมื่อกินตอนแรกอีกตอนนี้มาหน้ากินซ้ำนี่ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดบ่อนโต้งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
มีสุดท้ายดาวเรียงจาก
ครับ เฮ็ดเป็นบ่อนโต้งน้ำก่อน ประมาณ โอ้ยสงขาด เบิดสงขาด เอาเลย ฮัดเฮ็ดส่งลุงขาดเบิดแล้ว นะฮะ เฮ็ดส่งลุงขาดเบิดแล้ว เฮ็ดจังซี่ บ่สิได้โต้งน้ำ สงกะขาดจะสิโฟกัสสงบ่ได้เอิ้นนะให้แม่จะจับกล้องก็ได้ สิเฮ็ดอยู่ลุ่มมันก็อยู่ผลมันก็ ที่ว่าจังใดมันมีแต่น้ำ ขึ้นมาเฮ็ดอยู่เทิงเฮือน อันนี้จังน้อยก็ปัด เฮ็ดจังซี่เนาะ
อืม
เฮ็ดจังซี่เอา เฮ็ดจังซี่บ่เกิน เฮ็ดจังซี่บ่มันจังสิอยู่ มันบ่มีอันนั้นเด้ มีอันแม่เสือจะหันสิปะไว้จังซี่บ่
จะมาไปเลย
บ่มันก็ต้องมีตะปูตอกขัดตัว มันต้องบ่ให้มันไปก็ต้องมีแนวอัน เบิ่ง
ไม่ไหวแบบเอก
บ่เข้าใจท่าเบิ่งเอา
บ่เข้าใจ
ตอนมันแล้วพู้น
บ่เข้าใจให้เบิ่งก่อน แต่ว่าข้อยเฮ็ดนี่จักมันสิเป็นจักบ่แหละ
เมื่อไร่เมื่อนาอยู่ไร่อยู่นามันยาก สามสิเอาเมือแต่บ้าน มันบ่มีน้ำ
แตกอะลีนะ แตกเนาะหั่นเนาะ แตกเบิดเนาะ แตกหมดเนาะ โอ้ เป็นมันจะเกินจับเลยเนี่ย เอาเสือกมัดเอา จังซี่แหละ มันจังสิ พอได้โต้งน้ำใส่เพราะว่าเฮาสิดำนานี่มัน น้ำสางก็บ่มี แต่ว่าจะสิตั้งจังใดตั้งทางใหญ่อะนะสิได้เฮ็ดบ่อนตั้งได้เนาะ
เฮางามเฮ็ด
เอาจะสิตั้งอยู่ดินพุ่นบ่
บ่แล
อ้าว
ไม่
เฮ็ดอยู่หันก็ตั้งอยู่หันหั่นแหละเฮ็ดอยู่เทิงก็ตั้งอยู่เทิงหั่นแหละ
อ้าว
เฮ็ดเป็นสองอันได้ใหม่นี่ ถ้าก็กูไอ้ห่าใช้ไหนก็กูจะยอง
Cuma itu
<laughs> ตาสุกกะจะ
Ibu lah atai dong sung kasak atau pang tu cuk langit. Sung kasak telur.
จงขาดมานี่
จักหน่อยฝนสิตกแล้ว
จังน้อยนี่บ่
อืม
นะเขาหลอกหลอกเล่าบัดนี้ นี่มันก็บ่เป็นหยังหลายดอก กล่องโฟกัสอยู่ว่ะ เอ้ยบ่เฮ้ย
อืม
เอาจังซี่ก่อนนี่
มีอันเบิ่มจากนี่ดูอยู่นี่
จักหน่อยตกแล้วก็สิลองโต่งลองเบิ่ง
เบิ่มดักนี่
ไม่แป้นั่นเป็นอยู่คัก
ลองฟู
แต่ว่าสังกะสีก็บ่ยากจะสิตอกไว้บนใด อันหนึ่ง
เอ้ยต้องลองเอ้ย
มันบ่ฮอดกันว่ายาวฮอดหันมันก็คักติ
นี่กลาไทยนะ
ต่อสังกะสีเขาเอตปิด แล้วก็เติมอยู่
สังกะสียาวบ่
ก็ตัดปิดตือตัวโกโก
คันมันบ่ยาวก็สิ ใส่ต่อ
เจ้านางอันนั้นพอดีแหละ
35
หม้อแกงข่อยสิคว่ำหมด
แม่นหยัง ฮะ ซ้ำนี่บ่ โอ้ เอาตะปูมาเบิ่งขึ้น ตอกกับตะปูกับบ่จำ มันบาดเสียวนะ
โอ้ดิกรีว่าเนี่ยเว
ตามเจ้าสิว่านั่นแหละ
เอามาอีกดอกหนึง โอ้ยตอกตะปูก็บ่เป็น
เนี่ยคุณมาชิมดู
ค้อนบ่เป็นเนาะบ่แม่นค้อนบ่เป็น
มืดเลย
ไปเบิ่งสังกะสีนี่มัน โอ้คือมัดจังซี่ขี้เมี่ยงขนาด เพิ่นบ่ทันล้างซำใด ถูกน้ำฝนล้างเองบ่เนาะ แต่ว่าสิให้ข้อยล้าง
เอ๊ปังตะกาย
จะก็ล้างให้มันสะอาดเลยพอดีอันนั้นฝนตกแล้วเราก็โต้งเอาเลย
ล้างสะอาดอีสั่งมีแต่ น้ำข้างหน้านี่มันสิ
น้ำ มันสะอาดอยู่แล้ว
เอ๊
มีแต่ขี้ปูนขี้หยัง
เอ๊ตักไป
เดี๋ยวขอไปล้างก่อน
ปิด
พี่เรากองจาก
ปิดก่อน
ตั้ง
เพิ่นมึงจะเอาอันนั้นตะปูมาให้พ่อนะ กับไม้ค้อนเด้อ อันนี้มันบ่มีบ่อนตอกก็สิตอกใส่ตัวนี้ก่อนนี่
โอ้ มันต้องตักลงไปเลย อาจจะ ตึมสาม ลงไป
<laughs> กลิ้วว่าไงเลย
เอ้ามันก็สิ ลงมาพี่นั่นแหละ
ลงว่าผี
เออ
หรอฟังคำเริ่มเลย
ยับออกก่อนเถิน
เริ่มเลยเริ่มหรอ
มันก็โตน
มันคือต่ำเบื้องนั้นมันก็สิออกไปพุ่นติ
ตามเบื้องพุ่นบ่
เออ
ก็ตามเบื้องใดก็ให้มันลงทางนั้นเนี่ย
มือพัน สี่ดี
อันนี้มีแต่ เอาอันนั้นตะปูเจาะใส่ เหล็กลวดมาอยู่ทงหั่น
มันก็ตาติ
มีกระตาบ่
ลองก็ตา
ไม้ตัวนี้มันสิบ่เป็น ใส่ ตอกทางเขื่อน โอ้ได้อยู่ตอกทางเขื่อนมัน ปล่อยมันลงทางพุ่นเลยเหรอพุ่น ตูงอยู่พุ่นอยู่ลุ่มพุ่น
จำเป็น
จักแล้ว
บ้านบึกต้นสาม
พอดีแล้วมันลงไปพุ่น ตะปูตะปู ขึ้นจะสิโต้งอยู่เทิงเฮือนมันบ่มีหากนี่บ่เป็นดอก อ้าวตะปูนี่บ่มีดากอีก ถ้าทามไผเฮ็ดถ้าเคลื่อนเฮ็ดเนี่ย เคลื่อนผ้าเฮ็ด อยู่จึงได้จึงสิตอกได้วะเนี่ยฮะ มาอีกดอกหนึงขึ้น มันสิตกอยู่ ตรงผู้ใดล้างมือล้างยังนะ
โอ้เราคุณแม่
เสิน อีก ลงทางใด มาอีกดอกหนึง
หามาปรีฮะบ่มังกลางกนูฮะปรีบ่ในจะหนอจุดในตึงใน
ฮะ อีหยัง
หาปะตองมังกลางกนูเออ
ปะเน่ อ่ำมือดาคะเน่
อืม
จำดีหูมือ มันสิตกลง มันบ่แม่นงัว มันเครื่องหามันตกลงดินก็พอ เฮ็ดมา ยังบ่ถึงใจ เอาขึ้นเลย ให้มันลงทางฝนมาแก่ มัน ทางใหญ่อะนะจะ โต้งไว้อยู่หลุม
ถ้าเดิมกลางตาเดิมตะมูเหรอ ก็ข้อเก้าบันจากดา
เอาอยู่นี่เจ้าสิปะบ่ได้ ปะอยู่ทางเฮือนเขาก็เอาคือกันคันเขาสิเอา เจ้าเว้า บนนี้เจ้าสิตั้งบ่ได้บ่ว่าติเจ้าสิว่าเจ้าสิตั้งบ่นี่
แม่ไงเบอร์บ้างแม่
บ่ได้เขาก็เอาหมดหั่นแหละ คันมันสิเอา
ไอ้มึงดี หมดเลยมือเลย เอ๊ะกระที่มือเลยไปจันดู
มีแต่ถ้าเบิ่งฝนสิตกนี่ น้ำอยู่ไสมันสิบ่ไหลมา
Ih,
มาอีกเทินดอกหนึ่ง อันนี้แหละให้มันอันนี้ทางใหญ่อันนี้จะก็ตั้งไว้อยู่ลุ่ม คันบ่อยากตั้งทางใหญ่ไว้ก็
Nah, pom ita.
คู่ก็ได้
Pom ita.
คันคนสิเอาคันคนสิลัก ปะอยู่เทิงเขาก็ลักของเจ้า เจ้าบ่อยู่สิไปย้านซะ แต่ว่าบ่คิด ช่ำนี่แหละเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง
Riam dapu jangan compi.
เทื่อหน้าหันเอาโทหรือเอาสังกะสียาวๆมาเลย อันนี้ก็ดีแหละมันตกหาตั้งคุกไว้อยู่หั่น
บัดน้ำท่วมมันปลิวไปเลยฮะเตะคุแก
ฮะ อีสาน ก็ดีแหละจะเอาทางใหญ่นี่ ไปตั้งอยู่ลุ่มจะสิตั้งอยู่เทิงจะสิตั้งได้ใส่อันนั้นกลัวมันสิเต็มทางอันนี้ นี่สมมุตินี่ สมมุตินี่เขาจะตั้งไว้บนนี่ มันจะบ่คิดว่ามันสิตกลงฮะ ตั้งไว้อยู่หันดีแล้ว เวลาเจ้าอยู่หน้าหันฝนตกเจ้าจังโต้ง
เอ๊ะ pom ita.
ปะอยู่เทิงหรืออยู่ลุ่มจะสิปะบนนี่หรืออยู่หันคันเข้าสิลักเข้าก็ลักคือเก่า
Ita
แม่นบ่พี่น้อง
บ่แม่น
อันนี้ความคิดของข่อยเด้อ เพราะว่าปะอยู่เทิงอยู่ลุ่มคันว่าคนสิเอาเขาก็จังไดเขาก็สิเอาคนบ่อยู่ เจ้าคงบ่อยู่หั่นน่ะ
อายุเก้า
ซ้ำนี่แหละถ้าฝนตกเบิ่งก่อนจึงอันน่ะ บ่ต้องย้านดอกเขาสิลักคันเขาสิลักจังไดเขาก็เอาได้
เดี๋ยวเป็นประตูฝรั่ง
แม่นบ่ พี่น้อยเดี๋ยวจักหน่อยจังลงหว่านกากินข้าวก่อนสุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่ใส่ สิซีมเบิ่งก่อนนี่ เปิดพี่มาออมแลนนี่ พี่น้อง หาไม่ให้ก่อนบ่ นี่ ออมแลนอยู่พี่ออมแลน
หลัก
เดี๋ยวซีมเบิ่งก่อน
ติดบ้า
ยังหอนไป
มูติลอไอ้ตัวตี
มันหอนนะ
มูติลอ
รสชาติคักอยู่ มันมีขมแหน่ มันมีรสชาติขมๆแหน่มันจังได๋เข้ากัน ทาไม่เท่ากันว่ากินข้าว
แต่บ้าน
กินก่อน
ตามใจ
ทาเพิ่นก่อนทาเพิ่นก่อน เดี๋ยวทาไม่เท่าก่อนจังกินข้าวพี่น้องกินบาดเดียวทาเพิ่น พี่น้องเอ้ย ก่อนลงคลิปก่อน
มันเผ็ดขนาดนี้
อ่อมแลน
เอียน
อ่อมแลนหอบเที่ยง พี่
บ่คิง จะซื้อเป็นโล
จังน้อยจังสิลงหว่านปุ๋ยพี่น้องเอ้ยหว่านปุ๋ยแล้วก็
อันนี้สิเป็นขีดได้บานแล้ว
สิกลับบ้านเพิ่นตอนนี้กินข้าวเที่ยงก่อน
20 บาท
ใส่คู่นี่บ่ โอ้ย
อืม
หว่านปุ๋ย มาได้ฝนสิมาตกใส่
นี่ตัวหนอกเหรอ
ทางนี้ สิตกอหลีได้ตอนแรก ตั้งพวกข้าวเขียด ได้เอามานี่ได้ก็ต้องได้หว่าน บ่หลายกันเนาะ
ปิดแล้วจากหลักต่อ
เออ หน้าทางผมปิด
ปิดจริงๆเลยปิด เออกลิเชต
เอาจังซี่ออก
เอาคักได้ เอาอีกคักไปอีกทั่วเด้อ
หัว เอาจังได๋ก่อนเอาเครื่องนึงก่อนเนาะ
ขนาดดอกแล้วดอกไม่ปืนแน่เลยเบ็ดได้พรานปืนโจะแอะ จักหน่อยหั้นฝนตกบ่ได้ถ่ายคลิปอีก <laughs>
โอ้ยสงกะขาด เดี๋ยวแล้วเครื่องมัน อุ้ย10 ปลายโลสิ ได้บ่ เครื่อง
บิงละหาโหล เลย
สักเจ้ง แนวนี้บ่ตะหวานปุ๋ย เฮาก็บ่แม่นมือปุ๋ยเด้อนี่ แม่นมือโปรเด้อมือสมัครเล่น
ขนาด
โอ้ฝนตกแล้วบ้าดพี่น้องพูน ตกแล้ว ตก สดๆร้อนๆเลยบัดนี้ สดๆเย็นๆได้เนาะมันบ่ร้อนเนาะ ตกแล้วทางฝนขาวเทียบเลย อันนี้มันเหลือเด้อฟานบ่หมดเนี่ยเอาไว้เมื่อบานเอาใส่กระสอบ เมื่อบาน ปะอยู่หน้าก็ย่านเขาสิเอา พี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละเวียกงานอยู่ไร่อยู่นา มาหว่านปอกหว่านปุ๋ย สิบ่แล้ว บ่แล้วจักเทื่อดอกงาน คือสิเรื่อยๆเรื่อยอยู่ดอก ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหาหม้องออกก่อน ตกน้ำๆเลยอยู่
เฮ้อก็
หลบฝนหลบฝนก่อน เอา ฝนมาแล้วบัดนี้ เอาต้นคู่นี่ ฝนมาเลย โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็ <coughs> สิประมาณนี้พี่น้องเวียกมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะเวียกอยู่นา มาใส่ปุ๋ย ก็มื้ออื่นมื้อต่อไปก็บ่ฮู้ว่า สิ เอาตัวใดต่อก็ถ้าติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณขอบใจหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงเบ้อสู่คู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อลำๆรวยๆพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย